เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นใหญ่ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของนักเตะภายในทีมของเราเองกันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เขาตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางอัลเอตติฟาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบีย แม้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งจะออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการขอซื้อตัวนักเตะจากทางตะวันออกกลาง ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคริสบาร์คอมเหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลของทางเดลี่เทเลกราฟอีกสื่อที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมารายงานข่าวในมุมมองของตัวนักเตะเองบ้าง เมื่อเขาได้ยืนยันว่าทางดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีกำลังครุ่นคิดอย่างหนักถึงการย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลอย่างจริงจังเพื่อตามไปร่วมงานกับอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรา เมื่อทางเจอราร์ดเพิ่งได้รับการเปิดตัวเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของอัลเอตติฟาไปแล้วและเขานี่แหละที่เป็นคนชี้เป้าให้สโมสรเดินหน้าการไล่ล่าตัวทางเฮนเดอร์สันไปร่วมทีม จอร์แดนเฮนเดอร์สันกำลังพิจารณาเรื่องการย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปเพื่อไปลงเล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะบาสคอมกล่าว อัลเอตติฟาของทางสตีเฟนเจอราร์ดอยากจะได้ตัวกัปตันทีมจากทางลิเวอร์พูลและตัวของเฮนเดอร์สันเองก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าเขาจะเอาอย่างไรดีกับการเลือกอยู่กับสโมสรต่อไปหรือจะย้ายไปรับทรัพย์ก้อนโตที่นั่น ในตอนนี้เขากำลังชั่งน้ำหนักในความคิดของตัวเองว่าการย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปลงเล่นที่ซาอุดิอาระเบียตัวไหนจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับเขามากกว่าส่วนการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของเขาก็น่าจะมีออกมาในเร็วๆนี้ ทั้งนี้บาสคอมยังได้ทิ้งท้ายรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นอีกด้วยว่าในตอนนี้มันยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางอัลเอตติฟาเข้ามาซึ่งจุดนี้ก็จะตรงกับข้อมูลที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานข่าวออกมาก่อนหน้า แต่เขามีการลงลึกรายละเอียดลงไปเพิ่มเติมอีกด้วยว่าแม้จะยังไม่มีการดำเนินการอย่างเป็นทางการแต่อัลเอตติฟาก็มีการติดต่อในเชิงลึกเบื้องหลังมาหาทางเอเย่นส่วนตัวของเฮนเดอร์สันแล้ว เมื่อพวกเขาได้สอบถามถึงความต้องการของนักเตะและเป็นการหยั่งเชิงความรู้สึกของเขานั่นเองจึงเป็นที่มาของรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นที่เจ้าตัวต้องกลับมาพิจารณาอนาคตของเขาใหม่อีกครั้ง ด้านโดมินิกคิงนักข่าวคนดังจากทางเดลี่เมลอีกสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ออกมารายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันแถมยังขึ้นเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำเช้าวันนี้เลยว่าอัลเอตติฟาพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางเฮนเดอร์สันสูงถึงระดับ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือมากกว่าที่เขาได้รับในปัจจุบันกับลิเวอร์พูลถึง ห้า เท่าตัวจากค่าเหนื่อยที่เขาได้รับอยู่ที่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น นั่นทำให้คิงอธิบายต่อไปอีกว่านี่จะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ท่าทีของทางเฮนเดอร์สันเริ่มโน้มเอียงไปที่การย้ายทีมและมันก็ไม่มีสโมสรใดในลีกยุโรปที่จะสามารถจ่ายเงินให้กับเขาได้ที่ตัวเลขสูงขนาดนั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของนักเตะคนสำคัญในแผงกองกลางของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีมเราอย่างทางตีอาโก อัลคันทารามิดฟิลด์เท้าช่างทองกันบ้างดีกว่า หลังจากเจ้าตัวเองก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายทีมและประเด็นนี้ก็กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าขึ้นมาตั้งแต่ที่ทางตีอาโก้ลบประวัติที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลของเราทั้งหมดออกไปจากหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาจนหลายคนเริ่มจับความผิดสังเกตได้ ก่อนที่มันจะมีกระแสข่าวตามมาในแทบจะทันทีเลยว่าเขาได้รับความสนใจจากสโมสรนิรนามในประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้การาตาสลายทีมชื่อดังของตุรกีก็สนใจในตัวนักเตะอยู่ด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากอักเซมสื่อจากแดนไก่งวงก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็เปิดกว้างสำหรับการปล่อยตีอาโก้ออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปและได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข ยี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งนั่นจะทำให้สโมสรได้ประโยชน์มากถึง สี่ ทางสำหรับการปล่อยตัวดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีออกจากทีมไปในครั้งนี้ ประการแรกก็คือการที่ตีอาโก้เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลหน้าเท่านั้นและมันก็ชัดเจนว่าจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาซึ่งหมายความว่าเราจะต้องเสี่ยงการเสียเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าวข้างต้น ดังนั้นการขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้จึงตอบโจทย์สำหรับทุกฝ่ายมากกว่า ประเด็นที่สองก็คือจากค่าตัวที่ลิเวอร์พูลได้ตั้งเอาไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ดังกล่าวมันจะช่วยทีมได้ค่าตัวส่วนใหญ่ของเขาที่เคยจ่ายให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ กลับคืนมาหลังทีมของเราเซ็นสัญญากับเตียโก้เข้ามาได้สนนราคาในเบื้องต้น ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ตามความสำเร็จของเขากับสโมสร ประการที่สามก็คือเรื่องการลดภาระค่าเหนื่อยภายในทีมลงหลังจากเตียโก้เองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าแรงแพงที่สุดในถิ่นแอนฟิลด์ณเวลานี้ด้วยตัวเลขสูงถึงระดับ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ นั่นทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดอันดับที่สองร่วมกับทางเวอร์กิลฟานไดค์และจะเป็นรองก็เพียงแค่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่รับอยู่ที่ตัวเลข สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพียงคนเดียวเท่านั้น ฉะนั้นการปล่อยตัวเขาออกจากทีมจะทำให้เราสามารถลดภาระในส่วนนี้ลงมาได้อย่างมีนัยสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งในแผนการปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมไปพร้อมกันอีกด้วย ประเด็นสุดท้ายก็คือผลต่อเนื่องกันในการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเมื่อทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าวเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้แดนผู้ดีก็ออกมายืนยันว่าการที่ทีมของเราจะสามารถเสริมมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติมได้ในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้นั้นจำเป็นจะต้องมีการปล่อยนักเตะเก่าบางส่วนออกจากสโมสรไปเสียก่อน ดังนั้นการปล่อยตัวเตียโก้ในครั้งนี้จึงเรียกได้ว่าสมประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายเมื่อตัวของเขาเองก็ต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอและนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถจะทำได้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ไม่เพียงเท่านั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศสเปนก็มีการโหมกระแสข่าวขึ้นมาอีกว่าบาร์เซโลนาอดีตต้นสังกัดของเขาก็พร้อมจะอ้าแขนรับทางตีอาโก้กลับไปร่วมถิ่นคัมป์นูอีกครั้ง นั่นจะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวของทางนิวโจนส์อีกหนึ่งนักข่าวสายลิเวอร์พูลของโกเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังที่ออกมายืนยันเช่นเดียวกันว่าคนที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเรามากที่สุดณเวลานี้ก็คือตีอาโกและการอำลาสโมสรของดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีอาจจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อเป็นการลั่นไกดีลอื่นๆที่จะตามมา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปากหลังตัวกลาง หนึ่งในคนที่มีข่าวแรงมากที่สุดกับทีมของเราณช่วงเวลานี้ก็คือเลวี่โควิลปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของทางสิงโตเงียมครามเชลซีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นระหว่างที่เขาถูกยืมตัวไปเล่นกับทางไบรตันในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แถมเจ้าตัวยังต่อยอดผลงานของเขามาในการเล่นระดับทีมชาติเมื่อไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษสู้ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและเป็นแกนหลักในทีมของลีคาสลีที่ผงาดคว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ทำให้เขากลายมาเป็นหนุ่มเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก ไนน์ตี้ มินิท และอีกหลายสื่อจากประเทศอังกฤษก็ระบุออกมาตรงกันในเช้าวันนี้เลยว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการทาบทามเขา มันมีการระบุตัวเลขในเบื้องต้นออกมาที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะเป็นข้อเสนอแรกจากทีมของเราที่ลองยื่นเข้าไปเพื่อลองใจทางฝั่งของเชลซีว่าจะยอมปล่อยตัวดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีออกมาหรือไม่ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวจากภายในสโมสรของเราเองก็ระบุว่าลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าดีลนี้จะสามารถตกลงและโน้มน้าวให้สิงห์บลูยอมใจอ่อนเพื่อปล่อยตัวนักเตะออกมาได้แม้จุดยืนของพวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่อยากขายโควิลออกมาก็ตามทีแต่หากมันเป็นความต้องการของนักเตะที่ออกแรงช่วยผลักดันจากภายในทีมมาพร้อมกันก็อาจจะสามารถสั่นคลอนในเรื่องดังกล่าว ขณะเดียวกันตัวของนักเตะเองก็เหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกแค่เพียงสองปีเท่านั้นซึ่งผูกมัดเขาถึงแค่ซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ